พี่เมฆหนีครับ ไม่เอาจับประตูไว้เดี๋ยวไก่ออก เราไปสำรวจดูสิคะมีอีกไหม
ช่วยหน่อย เอาใช่เลยแม่มา แม่มา
พี่เมฆก็บอกว่าไปทางนี้ไปทางนี้ ไปดูซิเดี๋ยวให้น้องเดินรอบๆหน่อย นะ มันไม่ทำอะไรหรอกนะ
มันจะ นานนะแม่บอก
นี่มันมาแล้ว
แม่จ๋าเราอยากไปหา
ไม่ได้นั้นไก่ใหญ่ลูกมันไม่คลอดมันไม่มีไข่ เรามาดูซิว่าตรงนี้มีหรือไม่ เอ๊ะลุงลี่ทำอะไรนะเรียกลุงลี่เร็ว
ลุงเล่
ดังๆเรียกดังๆ
ลุงเล่ มาเก็บไข่อยู่ค่ะ
นู่นลุงลี่เห็นแล้วเอามูนาอย่าเหวี่ยงไข่เดี๋ยวไข่แตก เรียกลุงลี่เร็ว
ลุงเล่ มาเก็บไข่อยู่นี่
ไป ไปดูซิมีอีกไหม ไปขอบคุณเจ้าไก่หน่อย ไปค่ะเดี๋ยวเรา มาจับหน่อย โอเค บายบายเพื่อนๆเร็วบอกแค่นี้ก่อนเร็ว
บายบาย
ขังไว้ในนี้นะ ขังไว้เลย ไม่ขังไว้นะ ล็อกเรียบร้อยแล้ว
อ้าวล็อกเราเหรอ ไปลูกออกไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ไปก็ไก
มา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ